เทลงไปเลย เนี่ย จะมีขนาดเล็กลงพืชของเราก็จะสามารถดูดกินสารอาหารที่เราปรุงเข้าไปตั้งแต่มันจะทำให้มีโมเลกุลขนาดเล็กกว่าเดิม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับวิธีการทำเกษตรแบบสาระความรู้ที่เพื่อนๆหลายคนคงอาจจะไม่เคยรู้นะครับ ผักใบเหลืองผักในกระถางใบเหลืองแบบนี้เราทั้งที่ปรุงดินดีเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมผักของเรามันมีอาการใบเหลืองนะครับเพื่อนๆรู้จักคำว่าพืชมันไม่กินปุ๋ยไหม เนาะดินดีทุกอย่างดีแต่พืชไม่กินปุ๋ยมันก็จะเกิดอาการลักษณะใบเหลืองแบบนี้กับประเภทของต้นหอมต้นโตยืดยาวแต่ไม่มีการแตกกอนี่แหละเขาเรียกว่าพืชไม่กินปุ๋ยนะครับ เราจะใช้อะไรในการมาบำรุงพืชประเภทนี้นะครับเพื่อนๆไปเอาตัวนี้มา เนี่ย ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตนะครับ เป็นโยเกิร์ตที่หมดอายุแล้วเนาะเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อไปหาขอเขาก็ได้นะครับหรือว่าใครมีในตู้เย็นโยเกิร์ตที่มันหมดอายุแล้วอย่าทิ้งนะครับตัวโยเกิร์ตจะมีจุลินทรีย์อยู่เป็นจำนวนมากจุลินทรีย์ตัวนี้จะเป็นตัวย่อยนะครับย่อยดิน ในกระถางของเราเนี่ยที่พืชที่ผมบอกว่าพืชมันไม่กินปุ๋ยเนาะ มันจะย่อยให้มีโมเลกุลขนาดเล็กลงกว่าเดิม นะครับทีนี้พืชของเราก็จะกินปุ๋ยที่เราผสมในดินตั้งแต่การปลูกครั้งแรกได้นะครับพืชจะโตภายในอาทิตย์เดียวเลยนะอัตราส่วนสัดส่วนน้ำกับการใช้โยเกิร์ตอยู่1ถ้วย1 คัพแบบนี้นะครับจะอยู่น้ำปริมาณ10 ลิตรเนาะแต่ถามว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ไหมได้นะครับน้อยกว่านี้ก็ได้แต่ถ้ามันน้อยเกินไป ไม่อยากให้มันน้อยกว่า5 ลิตรแล้วกัน ถ้ามันน้อยเกินไปมันจะมีปัญหาเรื่องมดนะครับแต่ถ้า5 ลิตรขึ้นไปก็เรื่องมดก็ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ ใช้โยเกิร์ต นี่เป็นโยเกิร์ตที่หมดอายุแล้วนะ เพื่อนๆดู โยเกิร์ตหมดอายุแล้วนะครับนำมาผสมเป็นวิธีการง่ายๆเลยนำมาผสมกับน้ำแบบนี้เลย เทลงไปเลย นี่ ง่ายๆนะครับ ใครมีโยเกิร์ตเหลือในตู้เย็นอย่าไปทิ้งนะ เนี่ยนำมาใช้ประโยชน์แบบนี้ได้ เพียงแค่เราผสมน้ำแล้วก็นำไปรดกับ กระถางกับต้นพืชของเรานะครับพืชผักที่มีอาการโทรมๆ มันก็จะ คือมันจะยืดนะครับยืดแล้วก็ถ้าเป็นพวกประเภทของต้นหอมมันก็จะช่วยในอัตราส่วนของเรื่องของการแตกกอนะครับ ขยายกอขยายลำต้นเร่งอัตราการแตกยอด นี่ปลูกกะเพราปลูกต้นหอมปลูกผักชีนะครับนำสูตรนี้ไปรดได้เลยนี่ต้นพืชต้นผักมีอาการโทรมใบเหลืองนะครับนำสูตรนี่สูตรโยเกิร์ตของเราเนี่ยแหละ รดลงในกระถางเลย ประมาณ 2-3 วันสังเกตได้เลยว่ามันจะเริ่มมีอาการใบเขียวขึ้นมานะครับ เนี่ย ตัวจุลินทรีย์จากโยเกิร์ตนะครับมันจะไปช่วยย่อย พวกจุลินทรีย์ที่มันมีขนาดใหญ่เกินไปที่พืชมันไม่สามารถกินได้นะครับให้มันมีขนาดเล็กลงพืชของเราก็จะสามารถดูดกินสารอาหารที่เราปรุงเข้าไปตั้งแต่ที่แรกได้เนาะต้นหอมมีอาการต้นยืดยาวไม่แตกกอนะครับนำสูตรของเราไปรดได้เลย มันจะช่วยย่อยดินในกระถางนะ ย่อยแร่ธาตุต่างๆอย่างที่ผมบอกนะมันจะทำให้มีโมเลกุลขนาดเล็กกว่าเดิม พืชของเราก็จะกินได้นะครับ เหมาะกับพืชประเภทไหนก็เป็นทุกชนิดที่เราปลูกลงในกระถางนะ เพราะว่าในกระถางมันมีปริมาณพื้นที่จำกัดใช่ไหมเวลาเรารด พวกนี้ก็จะหากินบริเวณในกระถางของเรานะครับ เห็นไหมใครมีโยเกิร์ตเก่าๆอย่าทิ้งนะ แต่สำคัญคือเรื่องอัตราส่วนน้ำนะครับ ให้พอเหมาะนิดนึงถ้ามันน้อยเกินไปมันจะไม่มีปัญหาเรื่องของมดเนาะ ว่าตัวโยเกิร์ตมันก็มีพวกประเภทของน้ำตาลอยู่ด้วย เห็นไหมว่าผมไม่ได้รดเยอะนะรดนิดเดียวนะครับ รดคลุมหน้าดินเฉยๆประเภทของมะนาวในกระถางนะครับรดได้ไหมรดได้นะครับ รดไปเลย ไม่ต้องเยอะนะแค่นี้พอนะครับกับพืชผักขนาดเล็กนะนางจะชอบมากเลย น้องๆก็ชอบมากเลย ต้นกล้าอ่อนอย่างเงี้ย รดไปเลย และอีกอย่างหนึ่งลำต้นมันจะแข็งแรง ลำต้นแข็งแรง ต้นโตใบเขียวเข้มนะครับใบจะไม่มีอาการเหลือง วันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปวันนี้สาระความรู้ดีๆวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ ไปลองทำดูนะได้ผลดีอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองได้ดูกันด้วยนะครับผมลองแล้วผมทำตลอดนะครับถ้ามีเหลือบางทีผมก็ไปขอซื้อเขาจากโลตัสจากเซเว่นอย่างเงี้ย ที่มันหมดอายุไปขอเขาเขาก็ไม่ได้คิดตังค์นะขอให้ฟรีเลยเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็การันตีเลยว่าได้ผลดีแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเผื่อใครมีโยเกิร์ตเก่าๆโยเกิร์ตที่หมดอายุหรือว่าจะเป็นนมเปรี้ยวก็ได้นะมาทำได้เหมือนกันนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดู กับสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ไปลองทำดูนะได้ผลดีอะไรก็มาแชร์กันนะครับเจอกันใหม่วันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ